สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการของเรามีคำถามมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และก็คำถามในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้าน ที่ส่งอีเมลมาหาเราครับ และผู้ที่จะร่วมตอบคำถามของเราก็คือ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีคำถามน่าจะเป็นเรื่องของความกังวลใจนะครับคุณหมอเพราะว่าท่านที่ถามมาเนี่ยเขาบอกว่าดิฉันเนี่ยเตรียมนัดหมายอาจารย์ที่โรงเรียนเก่ากะว่าจะไปเยี่ยมคารวะไปกราบสวัสดี
ค่ะ
แต่อาจารย์ที่โรงเรียนเก่าเนี่ยเขาก็ทราบว่าตอนนี้ดิฉันทำธุรกิจ Giffarine อยู่ ทันทีที่โทรไปนัดหมายกับอาจารย์บอกว่าจะแวะไปเยี่ยมอาจารย์ไปกราบคารวะอาจารย์เนี่ยอาจารย์พูดมาเลยทางเสียงโทรศัพท์ บอกว่าตัวเธอมาได้แต่อย่าเอาแม่ทีมเธอมาด้วยนะเขาก็รู้สึกอึ้งไปนิดนึงแล้วนะฮะเขาบอกว่ามาได้อย่าพาแม่ทีมเธอมาด้วยนะ ท่านที่ถามมาเขาบอกว่าทำไมอาจารย์เนี่ยเขาต้องกังวลใจขนาดนี้ทำไมต้องกลัวขนาดนี้หนูควรทำยังไงดีคะคุณหมอ
จริงๆคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติอาจารย์เองเนี่ยพอรู้ว่าคุณทำ Giffarine ซึ่งแน่นอนท่านก็รู้ว่าเป็นธุรกิจขายตรงนะคะท่านอาจจะเคยมีคนเนี่ยมาขอพบ
ครับ อืม
แล้วก็อาจจะมาจากหลายๆบริษัทเสร็จแล้วก็อาจจะเคยถูกกดดันเคยถูกตื้อจากคนที่ท่านไม่ได้รู้จักหรอกแต่เป็นคนที่รู้จักพามานะคะแล้วก็กดดันด้วยชั้นเชิงด้วยกลยุทธ์ต่างๆจนอาจจะต้องเสียเงินซื้อสินค้าทั้งๆที่กลับมาแล้วอาจจะเสียใจ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกของบริษัทไปใดๆไปโดยที่เกรงใจเขาในวันนั้นและหลังจากนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจตามมานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยมารยาทแล้วเนี่ยคุณเป็นลูกศิษย์คุณไปหาอาจารย์ในวันปีใหม่เนี่ยแสดงว่าอาจารย์รับนัดคุณอาจารย์ก็คงมีความเอ็นดูและเมตตาอยู่นะคะ
ครับ
โดยมารยาทคุณก็ไม่ควรพาคนอื่นไปอะค่ะนะคะมันก็จะดูแปลกออกไปสักหน่อยแล้วก็ดูจงใจจนเกินไปนะคะแต่ถามว่าลึกๆในใจคุณคงอยากให้อาจารย์ได้รู้จักงานของคุณบ้าง
อืม ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะโอกาสการไปอวยพรปีใหม่จะมีโอกาสที่ทำให้ทั้งเราทั้งผู้ใหญ่ที่เราไปอวยพรได้มีโอกาสพูดคุยเล่าสู่ทุกสุขกันฟังนะคะ
ครับ
คุณก็อาจจะมีโอกาสเล่าเรื่องความประทับใจในผลิตภัณฑ์ที่คุณนำมามอบให้อาจารย์เป็นของขวัญโดยอย่าเพิ่งพูดว่าอยากจะให้อาจารย์ลองซื้ออะไรอีกอยากจะให้อาจารย์ลองสมัครเป็นสมาชิกอีกคุณแค่นำของขวัญที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Giffarine นี่แหละแล้วก็บอกว่าคุณใช้เองแล้วคุณชอบก็อยากจะเอามากราบเรียนอาจารย์ให้อาจารย์ลองใช้ลองช่วยวิจารณ์เพราะว่าหนูก็รักเคารพอาจารย์เสมอ ทุกวันนี้หนูก็มีอะไรดีๆในชีวิตเพราะสิ่งที่อาจารย์เคยสอนมานั่นแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานซึ่งคุณอาจจะกำลังทำงานประจำอยู่หรือวันนี้คุณทำ
ครับ
Giffarine เต็มตัวคุณอาจจะพูดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่อาจารย์เคยสอนให้เป็นคน มีสัมมาคารวะมีมนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนที่นอบน้อมเนี่ยวันนี้ก็กลับมาช่วยหนูในงานของ Giffarine ได้ตั้งมากมายอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คุณและอาจารย์ที่ไม่ได้พบกันมานานเนี่ยได้มีโอกาสแสดงมุทิตาจิตนะคะแล้วก็มีโอกาสแสดงถึงความรู้สึกดีๆที่คุณไม่เคยลืมท่าน
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็คุณกำลังทำอะไรอยู่เล่าให้ท่านฟังนะคะถ้าคุณไม่ได้ไปกดดันท่านเนี่ยแล้วไปพูดแค่นี้เนี่ยหมอว่ามันมีโอกาสซึ่งถ้าอาจารย์ใช้แล้วดีอาจารย์ก็อาจจะคุยกับคุณต่อก็ได้ว่าใช้แล้วดีนะซื้อที่ไหนแหละและอย่างอื่นก็จะตามมา
ครับ มันดูเหมือนกับว่าบรรยากาศเนี่ยจะดูสบายๆแต่ถ้ามีใครอีกสักคนหนึ่งที่อาจารย์ไม่คุ้นเคยนั่งอยู่ด้วยเนี่ยอีกจะมันจะอีกอารมณ์หนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ลองนึกถึงใจเราสิอยู่ดีๆคนจะมาหาเราแล้วพาใครก็ไม่รู้มาหาโดยที่ไม่ได้นัดหมายเราก็ไม่ได้คิดว่าเราอยากจะคุยกับคนนี้
ครับ ครับ
แล้วคนนี้ก็เอาแต่มานั่งตื้อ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 บังคับบังคับหรือว่ามานั่งเล่าเรื่องที่เราไม่อยากฟัง
ครับ ครับ
ก็อาจจะทำให้ท่านเป็นลบกับคุณไปเลยโดยปริยายนะคะ
ครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นจังหวะด้วยเหมือนกันนะครับคุณหมอเพราะว่าบางทีอันนี้ผมถามนอกเหนือจากท่านที่ถามมานะครับสมมุติว่าเราเพิ่งสมัครเราเป็นมือใหม่
ค่ะ
แต่เราเนี่ยไม่มั่นใจ เรานัดหมายเอาใช้คำว่าผู้มุ่งหวังได้คนหนึ่งเนี่ยพอเราไม่มั่นใจเราไม่รู้ทำไงก็เลยอยากจะชวนแม่ทีมไปกันกับเราเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องวิเคราะห์ว่าบางเรื่องบางที่อาจจะเหมาะบางที่อาจจะไม่เหมาะอย่างนี้ใช่ไหมคุณหมอใช่ไหม
ก็ต้องดูด้วยนะคุณก็ต้องดูแม่ทีมคุณด้วยนะ
ครับ
หรือว่า upline คุณด้วยว่าเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนรุกหรือกระชั้นเกินไปหรือเปล่า
ครับ ครับ
แล้วก็สองเนี่ยคุณก็ต้องดูคนที่คุณจะไปหาด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันดีมากแค่ไหนมันผิวเผินหรือลึกซึ้ง
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าถ้าลึกซึ้งไม่เป็นไรจารย์เอกนะคะ
ครับ
ลึกซึ้งแล้วตัว upline เองก็เป็นคนที่ไม่ได้รุกอะไรมากมายเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่รู้จังหวะอันนี้ไม่เป็นไรเลยค่ะก็อาจจะพาไปได้แล้วอาจจะเป็นผลดีแต่ถ้าคุณกับคนที่คุณจะไปหาก็ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรกันมากรู้จักกันเพียงแค่ผิวเผิน
ครับ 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 ครับ
ส่วน upline คุณดูเลยว่าเขาเป็นคนที่แบบคือเป็นนักธุรกิจที่แรงหรืออาจจะรุกเร็วก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมนะคะต้องเรียนรู้ที่จะดูแลดูคนทุกๆฝ่ายแล้วก็ลองอ่านใจดูว่าคนสองคนนี้วันนี้น่าจะเจอกันได้แล้วหรือยัง
อา ใช่หรือบางทีครั้งแรกเราอาจจะไปคนเดียวก่อนเพื่อไปจับสัญญาณเพื่อคุยกับเขาแล้วเอ๊ะถ้าเขาสนใจมากแล้วถามลึก
ใช่ค่ะ ใช่ ค่อยพา
ต้องการรายละเอียดมากอันเนี้ยเหมาะที่จะพาไปด้วยเชิญ
ใช่ค่ะ อันนั้นแหละค่อยไปเชิญ upline ไป
แต่ถ้าเขายังไม่ได้สนใจอะไรมากงั้นเจอเราคนเดียวก่อนก็พอนะครับเอาละครับวันนี้ได้คำตอบที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของทุกๆท่านเลยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาพบกับคำถามและคำตอบดีๆในรายการของเราได้ใหม่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ